ครับแดงนะครับแดงสวยมากนะครับคริมสันเรดนะครับเนื้อแน่นนะครับมั่นใจหรือไม่มั่นใจผมก็ลงคริมสันเรดไปแล้วครับร้อยกว่าไร่พันนี้โดนใจนะครับคริมสันเรดตอบโจทย์ให้เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ สวัสดีครับผมนายจิตธนาวาริสุขนะครับเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมจังหวัดกำแพงเพชรครับ คริมสันเรดของบริษัทศรแดงนะครับผมเริ่มทดลองพันธุ์เมื่อปีที่แล้วนะครับลูกใหญ่เนื้อดีแล้วก็ดกด้วยหวานดีครับทำให้เกษตรกรปลูกแล้วได้ตังค์ครับก่อนที่จะมาปลูกแตงโมมาก่อนก็ทำอ้อยทำข้าวโพดทำมันนะครับก็ได้ทดลองปลูกแตงโมมาตั้งแต่ปีห้าสามนับตั้งแต่นั้นมาก็ปลูกมาเรื่อยผลผลิตต่อไร่เราจะพูดกันในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับคราวนี้เรามาเจอตัวคริมสันเรดนี่คือใหม่ของบริษัทศรแดงเราก็คิดว่า ดี เอ็น เอ น่าจะแข็งแรงอยู่เราก็เลยหันมาปลูกคริมสันเรดครับ คริมสันเรดนี้ลักษณะเด่นที่มันมีก็คือหนึ่งลูกใหญ่การขนส่งเข้าไปสู่ตลาดไม่เสียหาย แล้วถ้าเจอแดดร้อนๆเวลาเราตบตบเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนเสียงมันจะไม่บุบะแตงลูกใหญ่เมื่อไหร่เกษตรกรก็ได้ตังค์ การเตรียมแปลงก็คือเราจะชักร่องแล้วก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ลงไปชั้นล่างฝังปุ๋ยไว้ในร่องคราวนี้เราจะทำยังไงให้มันแตกน้อยนะครับช่วงจังหวะที่เราเอาลูกตัดยอดเราจะไปเอาข้อที่เก้าขึ้นไปถ้าเราไม่ตัดยอดแม่เนี่ยเราจะไปเอาแม่ข้อที่สิบห้าแล้วไปเอาแขนงข้อที่เก้ามันก็จะแตกน้อยหน่อยแล้วการให้ปุ๋ยเราก็ให้แบบสม่ำเสมอนะครับจะมาน้อยบ้างมากบ้างไม่ได้ลูกขยายโดยที่เนื้อต้องขยายตามถ้าลูกขยายแล้วเนื้อไม่ขยายตามไส้แตกแน่นอนอาจจะเป็นโบรอนเยอะหน่อยก็แล้วแต่ว่าใครมีสูตรอะไรก็ใส่ลงไปครับ ทำอย่างไรให้แตงโมเนื้อแดงมันมีเทคนิคเยอะมากครับส่วนตัวผมผมจะใช้กรดอะมิโน อาร์ ยี่สิบแปดศูนย์ศูนย์นะครับสี่สิบไร่ผมใช้ประมาณสามขวดให้ปุ๋ยเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันตั้งแต่แตงโมเริ่มได้เท่ากำปั้นจนก่อนเก็บเจ็ดวันหยุดปุ๋ยครับหยุดเลยถ้าไม่หยุดหนึ่งแตงไม่แดงสองเตลิดปั๊บไส้แตกครับ คริมสันเรดที่เราเจอมาเมื่อปลายฝนนะครับเมื่อปลายฝนที่ว่าฝนตกหนักๆจนกระทั่งเอาไม่ไหวเนี่ย คริมสันเรดเราอยู่ได้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราก็ยังอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหน้าหนาวหน้าหนาวของเรานี่อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าหนาวก็ถามว่าทำยากแต่คริมสันเรดของเรานี่ออกมาโอเคครับคริมสันเรดเนี่ยจะเป็นแตงที่อายุสูง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วันตัวอื่นเขาอาจจะเป็น ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หรือ หกสิบ วัน เจ็ดโล แปดโลสวยมากครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนี่เลยอ่าคริมสันต่อไร่ตอนนี้อ่าอยู่ที่ประมาณ สี่ตันขึ้นไปนะครับถ้าเปรียบเทียบในการถ้าดกๆถึงหกตันไร่ไร่หนึ่งได้เป็นคันนะครับปลูกไปห้าซองนะครับที่ผมทดลองผมได้แตงเปอร์เซ็นต์เจ็ดคันแล้วผมได้แตงปัดอีกสามคันห้าซองผมได้ถึงสิบคันเกษตรกรทุกคนเนี่ยไม่อยากได้แตงเล็กเพราะว่า แตงเล็กกับแตงใหญ่เนี่ยราคาห่างกันถึงสี่บาท ถ้าตันนึงก็ห่างกัน สี่พัน ฝากเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยว่า ตอนนี้คริมสันเรดกลับมาตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยที่ปลูกแตงโมนะครับ หนึ่ง ผลผลิตต่อไร่ดี ดก สอง ลูกใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักได้นะครับ ผลผลิตต่อไร่นะครับ แล้วก็ได้เงินครับ เกษตรกรได้เงินแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังครับ เกษตรกรปลูกคริมสันเรดคุ้มแน่นอนครับ ได้เงินแน่นอนรวยครับ